และแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำปลาคาร์ฟแล้วเพราะอันนี้มันเล็กไปมันเป็นปลาซอมบี้เห็นคนไม่ได้มันจะวิ่งเข้าหาทันทีเลย
ผลจากการที่ชอบจัดนู่นจัดนี่เวลาเปลี่ยนทีก็ต้องมานั่งรื้อ
อันนี้คือความสุขทางใจนะคะแต่ของมึงอะความสุขทางปากค่ะ
<laughs> ต้นไม้ก็จะจัดกาแฟก็จะกินจะเอาอะไรกันแน่
ให้กูด่าผัวรวดเดียวเลยไหม
ดี
สะดุ้งเลยนะ
<laughs>
ต่อไปเป็นหน้าที่เธอแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเครื่องนี้ฉันยกไม่ไหวฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กไป
พ่อบ้านช่วยนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าพ่อบ้านนะคะเรียกว่าเจ้าของบ้านค่ะก่อนที่กูจะเลี้ยงกูขออนุญาตเขาแล้วไม่มีถุงเลก็บุญแล้วค่ะ
เธอก็ไปล้างหินไป
หินนะล้างได้แต่ยังไม่ได้ล้างเลยอันนี้เขาเรียกหินภูเขาไฟแน่เหรอมันเรียกเฉยๆหรือมันเอามาจากภูเขาไฟจริงๆ
<laughs> มันน่าจะเอามาจากภูเขาไฟสวนสยามมาจ้า
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละหน้าบ้านอีกบ่อหนึ่งไหมพี่
ไม่ได้เดี๋ยวบ้านทรุด
เธอไม่ให้ข้าวลูกมากี่วันแล้วน่ะสลบไปแล้วหนึ่ง เรียนจบปริญญาตรีไม่ได้ว่าเรียงหินสวยอย่างนี้นะ กูเชื่อว่าผัวกูทำไม่ได้ อย่างกูก็ทำไม่ได้
<laughs>
ล้างสะอาดกับมึงอีกคุณวิทย์ละอายใจบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดว่าฉันล้างเองอ่ะยิ้มจะทำงานอะไร
อาบน้ำตีฟองคุณวิทย์จะจ้างฉันเท่าไหร่
<laughs> กลัวเธอตีผัวมากกว่า
ก็ตีกับไม้หน้าสามไปเลยสิคะหรือไม้ตีแมงวันหรือไม้ช็อตยุงดีคะ
เธอแอบลงไปอาบน้ำในบ่อนี้หรือเปล่า
เปล่าขี้ใส่เฉยๆปลามันยังขี้ในน้ำได้เลยกูก็ขี้ในน้ำได้
<laughs>
แบ๊วแบ๊วปลายังขี้ในน้ำได้เลยอ่ะเขาก็ขี้ในน้ำได้
ฉันจะบอกหมอนวดว่าอย่าบิดคอเมียผมแรง
ไม่ใช่เส้นเสียงเบี้ยวค่ะเส้น ทับประสาท อะไร
เกะกะมากต้นไม้ที่จัดเนี่ย
อ่างน้ำกระเทยต้องสวยเท่ากระเทยค่ะ
เอาตีนเขี่ยๆต้นไม้ทิ้งได้ไหม
ถ้าเขี่ยก็ได้ค่ะแต่มึงต้องซื้อใหม่ให้กูนะคะ
แล้วนี่คิดจะไม่ทำอะไรเลยหรือไง
เป็นกำลังใจให้ไง
ปลาตัวไหนชื่ออะไรบ้าง
ตัวที่สีดำๆน่ะชื่อแม่แขกตัวสีขาวชื่ออิงฟ้าหมดเลยตัวสีทองชื่อชาลอตสวยๆตัวใหญ่ๆหน่อยก็ MadamPam ปริญญาตรีเขาสอนไหมอย่างเงี้ยสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตชัดๆโรงเรียนคะควรมีหลักสูตรบ้างนะคะสอนบ้างค่ะใส่สาย cable tie เนี่ยกูเรียกหนวดกุ้งหนวดกุ้งมาตั้งนานจนกูมารู้ตอนอายุ40ว่ามันเรียกว่า cable tie สายท่อก็สั้นเกินไปคุณวิทย์ก็ต้องขับรถไปซื้อเราก็จะทำการถ่ายน้ำปลาปล่อยน้ำทิ้งนะคะซึ่งไม่ใช่น้ำเสียแต่อย่างใดแต่เป็นปุ๋ยตามธรรมชาติ
ผัวไปหาซื้อท่อแป๊บเดียวทำไมน้ำอ่างปลาเหลือแค่ครึ่งเดียวล่ะ
อ้าวถ้ากูไม่ให้เหลือครึ่งเดียวมึงจะเอาเท่าไหร่
30% ก็พอแล้วเวลาล้นน้ำอ่ะ
เอาออกให้เหลือ 30%
เอาออกแค่ 30%
เอาออกให้เหลือ 10% แล้วมึงบอกว่าจะเอาน้ำใสๆไม่ใช่เหรอที่ร้านเขาก็บอกว่าเปลี่ยนทุกวันค่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนทุกวันโอ้ยไม่เถียงเมียแล้ว
เหนื่อยมากเหนื่อยกับมึงอะซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
วันนี้ร้านเขาหยุดกันนะ
มึงจะหยุดทำไมทำมาหากินแล้วบอกว่าขายของไม่ได้
<laughs> แล้ววันที่เธอหยุดไหม
หยุดทำไมล่ะเนี่ยเห็นกูทำอยู่ไหมเนี่ยกูทำทุกวันค่ะ
<laughs>
สู้เขาค่ะ
เบียร์ชั้นสมแล้วที่เป็นลูกนายช่าง
แล้วถ้ากูไม่ช่วยวันนี้จะเสร็จไหม มึงมัวแต่ทาอยู่เนี่ย
<laughs> ระหว่างแม่ทำงานลูกก็มาดูสัตว์เลี้ยง
ลูกก็มาดูสัตว์เลี้ยง
<laughs>
ลูกมาเฝ้าแม่ใช่ไหมมูมูใช่ไหมครับมูมูคิดถึงแม่นะ น่ารักจังเลยส่วนอีนั่นน่ะนอนไม่รู้เรื่องเอ้ย
และภารกิจวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
เดี๋ยวมารอดูกันตอนเสร็จนะคะ หลังจากเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ยน้องก็สดใสร่าเริงเริงร่าเพราะว่าตั้งแต่เช้ามากูยังไม่ได้ให้กินข้าวเลยค่ะ <laughs> ให้น้องกินข้าวหน่อยหวัดดีจ้า หวัดดีจ้ามีแฟนคลับเราบอกว่าให้น้องอดอาหารสัก3 วันนะคะเดี๋ยวน้องก็มากินอาหารในมือค่ะอ่ะตอนนี้น้องก็มากินในมืออยู่นะให้น้องอดอาหารแล้วค่ะ เป็นไงล่ะฉลาดโอ้ยมากินในมือด้วยจุ๊บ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 ล่าเริงล้านลามากอ่ะกินค่ะลูกช่ำๆ
ล่าเริงลันลาบ้าเหมือนแม่มันเลย
ปลาซอมบี้นะคะ
ใครเรียก
มึงอ่ะแหละ
แล้วมันไม่โรยทั่วๆบ่อ
น้ำมันก็วนอยู่ในนี้เนี่ยแหละ เกลือทะเลธรรมชาติถ้าไม่ธรรมชาติกลับไปด่าค่ะ
เสร็จแล้ว